วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 ครับ ก็เป็นวัน ครบรอบการจัดตั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนะครับ เป็นปีที่ 53 ไหว้พ่อปู่ทรงธรรมกันครับ
มีดอกดิน
นี่นะครับก็เตรียมได้เวลาสำหรับการ เจริญพุทธมนต์ของพระภิกษุสงฆ์นะครับ วันนี้เราได้มนต์มา 9 รูปนะครับ ไปดูกัน
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อิมินา
นะโมการะสเตเตนะวิธิมิโย บุทธานุบุทธังสัมมาเตระเดเท อันเตตตาเตจยเตเตโหโตสัม
อธิมาตโนยัง ดาวัติจักกมตเนวสุนามุนันตังทิตวามุนิโต ตันเตยะสาภวะ วานาทิโนทิตมนังอธิอันตโภทัง
สอนย้อน สอน สอน ก็จะไปดีมา
นังเปตานังอุปกัปปติ
ครับกิจกรรมทำบุญเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกิจกรรมเรื่องของ การเล่นกีฬานะครับ
ขันนะครับ
ในสุดเวลา <coughs> กีฬาสีก็มาถึงนะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกันนะ มาละหัวหน้า สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ
ลูกทีมของหัวหน้าไทยครับหัวหน้าไทยเรียกครับถ้ามาช้าก็จะโดนปรับนะครับหัวหน้า
สอยดาวนะครับสเตเดียมโอเคเดี๋ยวมาดูกัน เตะบอลกับลูกน้องหน่อย
ส่วนกลาง ส่วนกลางครับส่วนกลาง เดี๋ยวรอเดี๋ยวไฟช็อต
มาเตรียมตัว
หมดเขา
ก็ยินดีกับพวกเราทุกคนด้วยนะ ครับ3คู่แรก ฝนตกหนักแล้วทีนี้นะครับ
วันนี้ก็
ตอนนี้ยังไม่ทันเที่ยงเลยเนี่ย
มีกิจกรรม
ประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับก็ฝนตกหนักมากครับ
อีกอย่างหนึ่งครับคือเกษียณนะฮะ
ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมร่วมกันกับเจ้าหน้าที่เรากันดีกว่า
ก็จะมีการเกษียณด้วย นะครับ
ดูที่ว่าวันนี้เราจะยิงไปได้หรือเปล่านะครับ รอฝนซาก่อน ฝนตกหนักมากวันนี้
เล่น
ว่างมาจากตอนนี้
ระมัดระวังนะครับ
โอเคโอเค
ลื่น save ตัวเองครับ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเจ็บ
1 2 3ที่ เอาเรียบเลยเอาของเราฝั่งเนี้ย หน้าขาดมาคนนึง มา ขาดหน้าตูนี่ เป็นไร
ครับยางครับ
ดันเลยก็ได้นะดาวดันเลยก็ได้เดี๋ยวผมยืน
อยู่ที่ หัวหน้าไป
ลูกตั้งเตะจาก
ลูกตามเตะจาก
ตะวันออก
สามประตูของ
ตะวันออก
ตะวันออก
ตะวันออกนะครับ
ทุ่มไปที่หน้าประตูของส่วนหมดเวลาการแข่งขัน
หมดเวลาครึ่งแรกครึ่งแรก
ก็เดี๋ยว
ก็โอเคครับเดี๋ยวให้
อยู่ที่จะออกมา
เด็กๆพักก่อน
3-0 ครับ
เยี่ยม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 มากเว้ย
3-0
เราเป็นคนก่อน
ครึ่งหลังมาแล้วครับครึ่งหลัง
หัวหน้าตู่ลงสนามแล้วนะครับ
ก็ให้น้องๆลงมั่งนะครับเราก็ลงพอเป็น
หัวหน้าตู่นี่ค่าตัวไม่ใช่เล่นๆนะครับ
พิธี
กี่ขวดครับ
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
3 ขวด
น้ำตา
ลุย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 
อยู่ที่ ตะวันออกเขี่ยไปตรงนี้ก็ไป
หมดเวลาการแข่งขันก็ส่วนกลาง
หมดเวลา เป็นอันว่า ส่วนกลาง
ชนะไปนะครับ 2-0 แพ้หรือชนะแพ้
ไม่ได้ยิงก็ดีใจ
เฮ้ยส่วนกลางชนะดิเอาละ
3-0เนาะ
โอ้3 ประตู
นะครับเป็นของ
จากป๋า
คู่ของสีม่วงกับสีเขียวนะ มาดูกันครับสองทีมนี้
ให้ลูกละ500
กดอะไรก็ได้แล้วโอเค แม่สู้สู้สู้ เยี่ยม ไปเดี๋ยวไปดูกันสองทีมนี้นะครับ ไม่ได้ครับครัวครับครัวของเราวันนี้
หัวหน้า นะหัวหน้าหน่วยสีเขียวเนี่ย
เมนูเป็นอะไรพี่วันนี้ตำส้ม
ก็หัวหน้าก็หลายคนไม่อัดฉีดลูกน้อง
โอ้สุดยอดเลย
สีเขียว
ไม่มีน้ำใจ
โอ้ผมยังอิ่มอยู่เลยพี่ สุดยอด
สีม่วงนะครับไม่เกรงใจหรอกถ้าเป็นหัวหน้าเขตเกรงใจ
หมดเวลาไปแล้วครับ ก็ สีม่วงครับยิงไป2 ลูก
ก็
สีม่วงก็เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับลูกละ500ครับ
ครับคนละ500นะร่วมกันจับตังค์ด้วยจับตังค์ด้วยพี่ม่วง
เอาเลยเอาเลยพี่ม่วง จะเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะครับ คล้ายๆมวยตับจากกันแหละแต่ว่าอันนี้เป็นมวยไก่โอ๊กนะครับ
ภาพนิ่งภาพวีโอบันทึกได้เลย
ดัง
น้อย
หัวหน้าหน่วยลงก่อนเลยนะหัวหน้าหน่วยครับ
เหนือสีแดงมาจะไม่เอาสี
เดี๋ยวปะทะม่วงละ หมุนหมุนหมุน หมุนก่อนหมุนหมุน บรรยากาศการเชียร์
สีม่วง
บรรยากาศการเชียร์ กองเชียร์ กองเชียร์เชียร์มันมากเลย
อ่าน
อันนี้ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอล
จะหนึ่งว่าไง
ชิงแชมป์นะครับ ระหว่างสีแดงกับสีม่วงแต่ว่าเราก็
เขาเรียกอะไร
เอารองเท้าให้ลูกน้องไปแล้วครับ
ได้ครับสีแดง สำหรับทีมนี้ชนะก็เป็นแชมป์นะครับ ทีมไหนชนะก็
มาที่เบอร์ที่หัวหน้า สีแดงครับจะครองบอลสีแดงจะได้ฟรีคิกครับหัวหน้าจอดหัวหน้าหยอดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ สีม่วงได้ไป โอ้โห แซง2-1เลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวคนที่ได้โดน พี่เก่งไม่ให้ลูกตายก่อนวะ
มาตั้งแถวนะครับ สีม่วงได้ไปแล้วปีนี้ปีที่แล้วได้แชมป์ไหม
ขึ้นได้ครับ
โอ้สุดยอด2สมัย กี่สมัยต่อเนื่องเนี่ย เดียว
เหม็นด้วยมาก ปีแล้วฝั่งตะวันตก โอ้ดี
ไปครับเสร็จไปครับบอลคู่ชิง ไพ่สีม่วงไปนะ พลิกล็อกยิงนำไปก่อนแต่ว่าโดน
ไปด้วยดีนะครับ
ยิงแซงมา2ลูกเลย
ผู้ช่วย
หลัง
ไปได้ดี
ไม่เป็นไรครับ
เราทำทุกปีนะ ก็ดี รางวัลให้นี้นะพี่หนึ่ง
เสร็จสิ้นไปครับสำหรับกีฬาประเพณีนะครับเตะบอลนะครับก็เดี๋ยวมีเวลาพักแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวไป งานเลี้ยงนะครับสังสรรค์กัน โอเคครับ เยี่ยม